มาค่ะ ทำการปรุงกันเลยนะคะ EP นี้ของเราน่าจะ EP สุดท้ายของวันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ คิดว่านะ มาค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วหนูก็จะใส่รสดีรสใจนะคะ อ่ะต่อมาหนูก็จะใส่ปลาร้าค่ะ อ่ะใส่ไปเลยค่ะละเลงไปเลยนะคะ ที่แรกว่า2ช้อนก็น่าพอนะ ใส่3นี่ กลัวเค็มใช่ไหมเลย <laughs> ยังไม่พอผสมอีกนิดนึงนะคะ อ่ะหนูจะใส่ปลาร้าปลากระดีแล้วก็ปลาร้าหม่ำนะคะ ผสมกันนะทุกคน ก็นะเผื่อมันจะอร่อยเพิ่มขึ้นนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะหา น้ำยาขนมจีนนะคะ ที่เป็นกระป๋องแล้วก็ หนูจะใส่ทูน่านะคะ แทนปลาบ้านเรานะคะ คือขี้เกียจมานั่งแบบว่าต้มปลาแล้วก็ต้มแบบนี้หนูจะใส่เป็นแบบนี้ทูน่าแบบนี้นะคะ คือขี้เกียจมานั่งต้มปลาต้มเครื่องแกงนะคะ มันก็จะใส่แบบสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะทุกคน รีบรีบรีบนะคะ <laughs> หิว ง่ายๆสะดวกดีนะคะทุกคน อ่ะ นี่มันก็จะทำแบบให้มันแบบว่า แหลกๆเด้อก็จะเอาช้อนเขี่ยให้มันแหลกๆนะแหมแล้วก็ ผสมลงไปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเนื้อปลาเลยค่ะทุกคน มันจะใส่2กระป๋องเล็กนะคะ หรือถ้าบางทีก็กระป๋องใหญ่1กระป๋องเล็ก1นะคะ ให้มันเข้มข้นนะทุกคน นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อมาหนูก็จะใส่น้ำยาขนมจีนนะคะ เป็นกระป๋องแบบนี้เลยค่ะทุกคนสำเร็จรูปนะคะ ง่ายดี ทันใจ <laughs> หนูก็จะใส่2กระป๋องนะคะ นี่ใส่เข้าไปเลยจะได้เข้มข้นนะคะทุกคน อ่ะแล้วหนูก็จะรอให้น้ำเดือดเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนพอได้ที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือผักที่เราเตรียมไว้นะคะบุฟเฟ่ผักไปเลยค่ะ กินจุกๆนะคะ ก็นี่เลยแทะ3ตีนพอนะคะ แล้วก็ขนมจีนข้างล่างนะคะ แล้วก็ ผักรวมนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะกินฉีดสเปรย์ไว้นิดนึงนะคะ กินเสร็จจะได้ขัดนะ จะได้ง่ายต่อการขัดนะคะทุกคน ละเลงสเปรย์ไว้เลยจ้า ให้เปียกโชกเลยนะคะ อ่ะมาจ้ะนั่งกินกันเลยนะคะทุกคน ก็ขออนุญาตไปกินนะคะ แล้วก็ต้องไปขัดเตาต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า